สวัสดีครับสำหรับวิดีโอบล็อกตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ผมต้องขออภัยทุกคนครับสำหรับคุณภาพเสียง เพราะว่าอย่างที่คุณรู้กันครับ เวลาที่มีโต๊ะฟอร์ไมก้าสีขาวตัวนี้อยู่ในห้องห้องนี้ เสียงเนี่ยยังไงยังไงมันก็เหี้ยครับ มันแก้ไม่ได้ยกเว้นแต่ว่าผมจะเปลี่ยนโต๊ะหรือต้องบุโต๊ะแล้วก็ทำ acoustic treatment ให้ดีขึ้นซึ่งเปลืองทั้งเงินพื้นที่และเวลานั่นเองดังนั้นกูไม่ทำครับ ทนกันไปก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าตอนที่ผมขยับตัวไปขยับตัวมา มีเงาตะคุ่มตะคุ่มผ่านหน้าผากอันเธอของผมเนี่ยครับ ก็ต้องขออภัยเช่นเดียวกันครับ เพราะว่ามันคือกล้อง Bird Eye View ที่ถ่าย เอส เอ็ม ห้าสิบแปด อยู่นั่นเองครับ เพราะว่าในวิดีโอบล็อกตอนนี้ผมจะมาทำความสะอาดครับ เอาฟองน้ำที่เสื่อมซึ่งมันเคลือบตัวไดอะแฟมออกให้หมดนั่นเองครับ เรามาเปิดดูกันเลย อุ๊ปส์ นี่แหละครับคือจุดที่ผมพูดถึงครับ คุณก็จะเห็นเลยครับว่าตัวไดอะแฟมเนี่ยมันเริ่มขึ้นขุยสีขาว คือตอนที่ผมใช้ในการรีวิวคู่กับไมโครโฟนตัวอื่นเนี่ยเราก็สังเกตเห็นแล้วครับ แต่ด้วยความที่ว่าตัวผมเองเนี่ยความวิริยะอุตสาหะมันจะมาเป็นช่วงๆครับ <laughs> คือมันจะไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วก็ตอนที่มันมาเนี่ยมันมาแป๊บเดียวแล้วก็ไป ผมก็เลยช่างหัวแม่งครับ ปล่อยทิ้งเอาไว้นั่นแหละจนกระทั่งที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยผมเอาไอ้นี่ออกมาทำความสะอาด แล้วพอ เราเห็นผงของไอ้เนี่ยครับหล่นลงมาเป็นเม็ดๆ มันถึงเวลาที่จะต้องทำแล้วนั่นเองครับ โดยส่วนตัวของผมเนี่ยครับมองว่าชัวร์ควรที่จะมีไอแคปสีดำซึ่งมีไอฟองน้ำอันนี้แปะอยู่ออกมาขายเป็นอะไหล่ครับ แต่เนื่องจากว่า by design ของมันมันถอดเปลี่ยนไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นระเบิดเวลาไกลๆนั่นเองครับสำหรับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ยครับถ้าเกิดว่ามันเสื่อมแล้วตัวโฟมหล่นลงไปอยู่ในไดอะแฟมเมื่อไหร่ ความชิบหายเกิดขึ้นทันที แล้วก็มักจะเกิดกับไมโครโฟน เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ที่มีอายุเข้าสู่ปีที่ หก ครับ ก็คือผ่านมา ห้า ปีประมาณนั่นแหละ คือความจริงแล้วเนี่ยมันก็คุ้มแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเก็บเอาไว้นานๆ ก็ลองเปิดเช็คดูหน่อยก็แล้วกัน อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ครับสำหรับการเอาไอ้ฟองน้ำตรงนี้ออกก็คืออันดับที่หนึ่งครับพู่กันครับ อันดับที่สองครับก็คือน้ำอันนี้เป็นน้ำกลั่นนะฮะ คือความจริงเนี่ยเราจะใช้น้ำประปาหรือว่าไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวผมครับประสบการณ์กับไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ในงานงานนี้เนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่ แม่งระเหยง่ายเกินไปครับ อันดับสามครับคือ cotton bud ครับ Cotton bud ตรงนี้เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าจะเอามาทำอะไร และอย่างสุดท้ายครับคือไขควงอเนกประสงค์ครับ คือความจริงแล้วเนี่ยครับมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นหน้าตาแบบนี้ก็ได้ แต่ที่ผมชอบใช้ครับก็คือเวลาที่เราเนี่ยค่อยๆเลาะเอาฟองน้ำออกมาครับ มันเป็นหมุดเล็กๆไงคือเราไม่จำเป็นต้องเอาไปใส่กับด้าม ก็แค่ใช้อันนี้เขี่ยลงไป มันก็ออกแล้วนั่นเองครับ เป็นอุปกรณ์ที่ดีมากๆ ซื้อ หกสิบ บาทที่ไดโซ <laughs> โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย ทีนี้ครับวิธีที่เราจะเอาไอ้ฟองน้ำตรงนี้ออกเนี่ยก็มีหลายสูตรครับ วิธีที่ปลอดภัยที่สุดก็คือคุณควรที่จะทำทุกอย่างโดยที่ก้มไมโครโฟนลงครับ อย่างนี้ครับ เป็นวิธีที่ปลอดภัยจริงๆ แต่เนื่องจากว่าผมต้องการที่จะทำวิดีโอบล็อกให้พวกคุณดูด้วย ดังนั้นครับเราก็จะเสี่ยงกันนิดนึงครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอะนะฮะ ผมก็จะเอียงขึ้นมานิดนึงครับ อย่างที่คุณเห็น อย่างแรกเลยครับ คือเราจำเป็นจะต้องป้องกันไม่ให้โฟมหรือฟองน้ำตรงนี้เนี่ยมันแตกขุยครับ วิธีที่ดีที่สุดก็คือทำให้มันชื้นขึ้นนิดนึง นิดนึงเท่านั้นนะครับ นิดเดียวพอนะฮะ <laughs> อย่าลงไปเป็นหยดๆนะครับ เดี๋ยวชีวิตจะชิบหาย วิธีที่ผมชอบทำมากที่สุดครับ ก็คือผมจะเริ่มจากตรงกลาง คือเนื่องจากว่าตรงกลางตรงนี้เนี่ยครับ มันไม่มีรูลงไปในไดอะแฟรมครับ คุณเห็นไหมครับ น้ำกลั่นผมตอนนี้มีโฟมลงไปอยู่ในนั้นแล้ว อันตรายมาก เราแตะลงไปเบาๆครับ แค่นี้เท่านั้น เสร็จปุ๊บครับ เราค่อยๆเอา cotton bud ครับถูออก เบาๆนะครับ เบาๆ อย่าลงมือแรงนะฮะ ถ้าแรงก็ตัวใครตัวมันนะครับ คนที่เป็นวัยรุ่นใจร้อนเนี่ยก็จะชีวิตเซ็งๆนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันเปื้อนติดขึ้นมาที่ cotton bud ก็เอาไปล้างในน้ำก่อน แล้วก็ถูไปเรื่อยๆครับ ตอนที่คุณล้างน้ำเสร็จครับ กรุณาบีบน้ำออกนิดนึงนะครับ เหมือนกับที่ผมทำเมื่อกี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้ครับตรงกลางออกมาแล้วครับ เราใช้ cotton bud เหมือนเดิมครับ เช็ดออก เราจะเห็นเลยครับว่าสาเหตุที่ผมทำตรงกลางก่อนนั่นเป็นเพราะว่าเวลาที่เราทำให้ไอ้ฟองน้ำรอบๆตรงนี้ชื้นนะครับ เราจะได้สามารถค่อยๆทยอยแงะออกมาเป็นแผ่นๆได้ โดยที่เราสามารถทำได้จากทั้งด้านนี้และด้านนี้นั่นเองครับ ทีนี้ครับ ถึงจุดยากนะฮะ ให้เราเริ่มจากด้านใดด้านหนึ่งก่อนเสมอ อย่าทำรัวๆ อย่าทำพร้อมๆกันทั้งหมด บริเวณนิดเดียวเท่านั้นครับ เช่นตรงนี้ อย่าลืมนะครับว่าข้างล่างเนี่ย คือไดอะแฟรมแล้ว แล้วผมก็จะใช้ไขควงที่เป็นปากแบน ปากแบนอยู่ไหน ปากแบน อ๋อ อยู่ ไม่ใช่ อยู่นี่ สายตาฝ้าฟาง เอาอันบางๆหน่อย อ่า อันนี้เหมาะมาก ค่อยๆเขี่ยครับ จากแคปซูลที่มันชื้นอยู่นะฮะ ค่อยๆเขี่ย ค่อยๆเขี่ยออกครับ เบาๆครับ เบาๆ เป็นอะไรที่เสี่ยงพอสมควรครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำได้เนี่ย ตัวต่อไปมันก็จะเริ่มง่ายมากขึ้นนะฮะ ทีนี้ครับเราค่อยๆเลาะไปครับ เอาจุ่มน้ำนิดหนึ่งได้นะครับ เพื่อให้มันติดขึ้นมา แต่ระหว่างนี้ครับ ควรทำในห้องที่ไม่มีพัดลมเป่า เพราะถ้าเกิดมีพัดลมเป่า ชีวิตมันก็จะชิบหายหนักกว่าเดิม ปาดออกนะครับ เหมือนกับคุณใช้ช้อนปาดหน้าไอติมอะครับ และถ้าเกิดว่าคุณเริ่มเข้าสู่ด้านต่อไป คุณก็เอาน้ำตบลงไปนิดนึงครับ นิดเดียวพอนะฮะ นิดเดียวให้มันจมๆหน่อย แล้วคุณก็ปาดออกเช่นเดียวกันครับผมขอแนะนำเลยนะครับว่าถ้าเกิดจะทำแล้วให้ปลอดภัยจริงกรุณาก้มไมค์ลงแล้วทำเพื่อที่ว่าจะไม่มีอะไรไหลลงไปอยู่ในไดอะแฟรม ซึ่งตอนนี้ครับของผมมันไหลลงไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราสามารถแก้ไขได้ครับค่อนข้างลำบากกับชีวิตพอสมควร คือถ้าเกิดว่าคุณทำตอนที่มันใกล้เสื่อม แต่มันยังไม่ได้เป็นผงอย่างที่เห็นตอนนี้เนี่ย มันจะทำง่ายกว่านี้เยอะ คุณจะเห็นเลยครับว่าไอ้ฟองน้ำที่มันหลุดออกมาเนี่ย นอกจากที่ว่ามันจะเป็นผงแล้ว มันยังเหนียวติดมือด้วยครับ จึงไม่แปลกว่าเวลาที่มันหล่นลงไปในไดอะแฟรมเนี่ย มันสร้างความชิบหายไว้เยอะ ระเบิดเวลาดีๆนี่เองนะฮะ สำหรับไมโครโฟน เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการทำอย่างปลอดภัย กรุณาทำตั้งแต่เนิ่นๆ อย่าให้มันมาเน่าเหมือนกับของผม แล้วก็ทำโดยที่ก้มหน้าไมค์ลงนะครับ อย่าทำแบบผม อันนี้คือผมทำให้คุณดู เพราะว่าเดี๋ยวผมมีทางหนีทีไล่อยู่ประมาณหนึ่ง เสร็จแล้วครับ เราค่อยๆครับ เอา cotton bud ถูออกครับ ส่วนที่มันเกินนะฮะ แน่นอนนะครับว่าคุณจะใช้ cotton bud เปลืองมาก แต่บอกเลยครับว่าน้ำต้องหมาดนะครับ ไม่ใช่น้ำเป็นหยดๆนะฮะ ถ้าน้ำเป็นหยดๆก็หยดลงไปในไดอะแฟรมก็ซวยซ้ำสองครับ ลักษณะในการปัดครับ คือเราจะปัดอย่างนี้ ปัดออก ปัดออกไปเรื่อยๆ ปัดออกไปเรื่อยๆ ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่ามันจะเริ่มเลอะนะฮะ ก็ให้มันเลอะไป เป็นเรื่องปกติมาก โอเค เสร็จปุ๊บครับ เราใช้ตัวไอ้อะไรนะ ไขควงปากแบนครับ ค่อยๆแซะขอบมุมออกนิดนึงครับ ไอ้ขอบตรงนี้เนี่ยครับ ถ้าเราไม่แซะแล้วปล่อยไว้เนี่ย มันคือฟองน้ำที่ถูกยึดกาวนะครับ แล้วถ้าเกิดมันเสื่อมมันก็หล่นลงไปในไดอะแฟรมอยู่ดี เป็นงานที่เลอะประมาณหนึ่ง แต่ทำเสร็จแล้วก็รู้สึกมันดี โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ครับผมก็จะแนะนำว่าให้เราใช้ cotton bud ครับ จุ่มน้ำหมาดๆรอบนี้ต้องหมาดจริงๆนะครับ เพราะว่าเราจะเช็ดที่หน้า cap แล้วนะฮะ เช็ดเสร็จปุ๊บฮะคุณอาจจะไปบีบให้หมาดยังไงก็ได้นะฮะ หรือว่าคุณจะขี้เกียจอย่างผมนะฮะ เอาเสื้อมาซับออก <laughs> อ่ะโอเค เกือบจะแห้งแล้วนะครับ แล้วคุณก็ถูเลยฮะ เพราะว่าเราล้างส่วนใหญ่ออกหมดแล้วถูกปะล่ะ อืม โอเค ย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าจะทำให้ปลอดภัยที่สุดกรุณาทำโดยที่หัวไมค์คว่ำนะครับ คว่ำนะฮะ ไม่ใช่หงายอย่างผมนะครับ อันนี้คือเราทำสาธิตให้คุณดูนะฮะ เพราะถ้าเกิดว่าคว่ำเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ฟองน้ำจะไหลลงไปอยู่ในไดอะแฟรมนะครับถ้าไม่มั่นใจคุณต้องใช้ cotton bud ที่บีบน้ำหมาดๆหมาดมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเคยชินที่จะทำแล้ว คุณก็ทำแบบผมเนี่ยแหละครับ ก็คือไม่ต้องหมาดมากก็ได้นะฮะ เอาตามความเคยชินของคุณไว้ก่อนเลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันวิงอ่ะ ทีนี้ครับเราใช้ cotton bud ที่เป็น cotton bud แห้งครับ กวาดเบาๆครับคือไม่ต้องใช้ cotton bud หมาดแล้ว เพราะว่าฟองน้ำส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือจะชื้นน้ำแล้วก็จะเกาะผิวแล้วนะฮะ เราก็แค่เช็ดออกธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา ที่ปรึกษาผมถามมาครับว่า มึงไม่คิดที่จะซื้อไมโครโฟน Shure ห้าแปด ใหม่ๆ มาทำอ้างอิงเลยเหรอตอนรีวิวคำตอบผมคือไม่ เพราะว่าผมมีหลายตัวแล้ว อายุอานามก็ประมาณนี้ทั้งนั้นนะฮะ ดังนั้นครับ เราจะใช้อย่างนี้ต่อไปครับ ถ้าเกิดว่า มันไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อจริงๆนะครับ อ่า สวยงาม เห็นไหมครับ เรียบร้อย ตอนนี้วิ่งเลยครับ ใช้งานได้ เอานิ้วแตะดูนิดนึง มีคราบอะไรเหลือไหม ตอนนี้คือไม่มีแล้ว ทีนี้เนี่ยครับ สำหรับคนที่พลาด เผลอครับ ปล่อยให้ตัวฟองน้ำมันหล่นลงไปข้างในแล้ว เรามีวิธีแก้ไขดังนี้ครับ อึ๊บ ตอนนี้ครับผมเทน้ำมาใหม่ครับ ก็น้ำกลั่นเหมือนเดิมนะฮะ เราก็จะล้างพู่กันครับ ซึ่งอันนี้พู่กันก็ล้างมาแล้วเช่นเดียวกันนะฮะ ไม่มีตะกอนเหลือแล้ว คุณเอาพู่กันครับจิ้มลงไปในน้ำแบบนี้ ทีนี้ครับ เราทำให้พู่กัน มีน้ำเหลืออยู่น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คุณอาจจะใช้วิธีว่าเอานิ้วของคุณเนี่ยครับ มาหมุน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 หน่อยนะฮะ ให้มันแหลมๆนิดนึง ชื้นๆนิดๆนะฮะ เสร็จปุ๊บครับ คุณมองลงไปเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยมีฟองน้ำอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วคุณค่อยๆแตะลงไปในรูนะฮะ แตะเบาๆนะครับ เห็นไหมครับว่ามันหลุดออกมาแล้วครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆ จิ้ม บีบให้หมาด เอานิ้วที่สะอาดนะครับ ผมป้ายตัวเองก่อน ลืมเอากระดาษทิชชู่มา อ่ะ แล้วก็พันอีกรอบหนึ่งนะครับ ค่อยๆมองลงไปครับ แตะลงไปเบาๆนะฮะ เบาๆ เบาๆนะครับ เบาๆ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ จำให้ได้ด้วยนะครับว่าคุณอยู่รูไหนนะฮะ คุณทำรูไหนไปแล้ว โอเค สวยงาม ไปเรื่อยๆ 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 อันนี้ก็เช่นกัน ถ้าเกิดว่า คุณคว่ำหน้าทำแต่แรกคุณอาจจะไม่ต้องมาเจอวิบากกรรมแบบเดียวกับผมก็ได้ <laughs> อยากทำวิดีโอบล็อกนักเป็นไงล่ะมึง อ่า จิ้มลงไป จิ้มลงไป แต่เบาๆเท่านั้นเนี่ยครับ ออกมาแล้วครับ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างชิลและง่าย นะครับ ถ้าเกิดว่าวัสดุของคุณอุปกรณ์ของคุณพร้อมเนี่ย อะไรๆมันก็สบาย สาเหตุที่มันจิ้มออกมาง่ายเนี่ยครับ นั่นเป็นเพราะว่าฟองน้ำเนี่ยมันโดนน้ำจนชุ่มประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ถึงจุดที่มันจะดูดจนกลายเป็นหยดน้ำนะฮะ พอมันหล่นลงไปครับ โดนไดอะแฟมเนี่ย มันก็จะถูกตัวความหนืดของน้ำเนี่ยครับ อุ้มเอาไว้ไม่ให้แตกกับไดอะแฟมเสียทีเดียว จึงเป็นที่มาไงครับว่าเราสามารถดูดออกมาได้อย่างง่ายดายเมื่อเราใช้พู่กัน แล้วก็บิดมันมาด อ่ามองไปเรื่อยๆตึ๊ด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  โอเค โอ้อันนี้เม็ดใหญ่หน่อยอ่าถ้าเม็ดใหญ่เนี่ยง่ายเลยครับ แต่ต้องใช้สายตาหน่อยนะฮะ ไม่เหมาะกับคนที่สายตายาว โหนี่เยอะแฮะอ่ะ มองลงไปต่ออีกนิดนึง ถ้าเกิดว่าคุณจิ้มโดนไดอะแฟมแล้วมีเสียงไดอะแฟมเปี้ยเปี้ยเปี้ยพรุ่งนี้เนี่ยครับ เอ่อไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวไมโครโฟน Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ย ตัวไดอะแฟมมันสามารถรองรับแรงประมาณนั้นได้อยู่แล้วครับเพราะว่า Peak เอส พี แอล ของมันเนี่ยก็หนึ่งร้อยสามสิบกว่าเหมือนกันนะฮะอย่าไปดูถูกมันคือโดนบ้างไม่เป็นไรครับแต่อย่ากดลงไปเต็มแรงไม่อย่างนั้นอันนั้นก็จะบี้อย่างถาวรนะฮะ แต่ถ้าเป็นไปได้ครับคือไม่ต้องโดนเลยจะดีกว่า จบแล้วครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายครับอันนี้ผมชอบทำเอาไว้คนเดียวนะฮะก็คือว่า เราจะใช้น้ำยาที่เอาไว้ล้างคราบอะครับล้างเอาพวกคราบของฟองน้ำออกให้หมด ซึ่งแน่นอนครับว่าห้ามใช้เยอะนะฮะเพราะว่าน้ำยาพวกนี้เนี่ยก็คือถ้ามันลงไดอะแฟมมันก็กัดไดอะแฟมกันชิบหายหมดเหมือนกันครับเราทาลงไปบางๆ อย่างที่คุณเห็นเลยครับ พวกน้ำยาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะระเหยเองนะครับคุณจะใช้แอลกอฮอล์ไอโซโพรพิลก็ได้นะเวลานี้ชีวิตก็ happy เหมือนกัน สาเหตุที่ผมใช้น้ำยาล้างตอนท้ายครับนั่นเป็นเพราะว่าไอ้ฟองน้ำที่มันหุ้มไอ้ cap อันนี้เนี่ยครับ มันใช้กาวครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคราบกาวเหลือซึ่งล้างให้ตายยังไงถ้าเราไม่ได้ใช้น้ำยาล้างเพิ่ม มันก็จะอยู่ของมันอย่างนั้นนั่นแหละฮะ แล้วมันก็จะไหลลงไดอะแฟมสักวันหนึ่งดังนั้นเราก็จะพยายามเคลียร์อยู่ ลงตรงขอบไว้ครับแล้วค่อยๆใช้ cotton bud ปัดออกนะฮะนี่แหละครับก็คือวิธีที่เราจะจัดการกับฟองน้ำซึ่งเสื่อมสภาพของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด นะครับ โดยที่ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณจะทำให้ชีวิตปลอดภัยที่สุดกรุณาคว่ำหน้าลงแล้วก็ค่อยๆทำจากมุมนี้นะครับมันจะได้ไม่มีอะไรไหลลงไปแตะไดอะแฟมจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะลองทำแบบส่องไฟคุณก็ต้องระวังแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่สามารถจิ้มลงไปแล้วก็ดูดตัวผงฟองน้ำที่มันตกลงไปขึ้นมาได้ ไอเดียทั้งหมดครับก็คือเราจะใช้น้ำครับที่ไม่ได้มีแร่ธาตุหรือว่าไม่ได้มีไอออนอะไรก็คือน้ำกลั่นนะฮะ ทำให้ตัวฟองน้ำเนี่ยมันชุ่มประมาณหนึ่งแต่ยังไม่ถึงกับอมเป็นหยดน้ำเพื่อที่ว่าไม่ให้มันแตกเป็นเม็ดนั่นเองครับแล้วก็เวลาที่มันตกไปโดนไดอะแฟมเนี่ยมันก็จะมีความตึงผิวของน้ำเนี่ยดันมันเอาไว้ก่อนทำให้มันไม่ยึดเปรี้ยลงไปอยู่กับไดอะแฟมเพราะว่าฟองน้ำเหล่านี้ครับเวลาเสื่อมเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวนิดๆครับตกไปโดนพลาสติกปุ๊บก็ซวยเลยนั่นเอง จบแล้วครับสำหรับวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับเราเจอกันใหม่ตอนหน้าหวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนครับสวัสดีครับ